สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านทุกๆปีเราเจอกันตรงนี้ศิลปินมากมายนะคะขอบคุณน้ำใจไมตรีแทนเจ้าของบ้านนะคะวันนี้เป็นวันดีเขาเรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์นะคะวันนี้เป็นวันพระขึ้น15ค่ำแล้วก็เป็นวันดีในทางโหราศาสตร์นะคะวันนี้ใครขอพรจากท่านอาจารย์บุรพาจากวัดถ้ำเสือดาวนะคะ นุ้งหนิงเคยไปอยู่ช่วยงานเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะสายมูเตลูอย่าพลาดกับการที่ครอบเศียรครูและที่สำคัญอาจารย์บุรพาท่านเป็นลิเกเก่านะคะใครที่อยากโชคดีอยากมีนะนะคะต้องอาจารย์บุรพาวัดถ้ำเสือดาวไทรโยคกาญจนบุรีนะคะวันนี้ขึ้นมาศิลปินขอบคุณทีมงานของหลายๆท่านเอ่ยชื่อไปหมดแล้วขอบคุณคุณวิลลี่นะคะพิธีกรชื่อดังด้วยแล้วก็จะมีพี่ก้าวหลายๆคน ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณเจ๊เจ๊ วันนี้ขึ้นมากับน้องจอยบียอนนะคะน้องจอยมาหนูมาสักหนึ่งบทเพลง อะไรคะพี่เปียกพี่เปียกพี่เปียก
เฮ้ยใครปล่อยอึ่งอ่างมาวะเนี่ย โอ้โห จะคุยมันนี่หน้าไหนดีวะเนี่ย
อันนี้ คุณขาหน้าอยู่นี่ค่ะ
อ้าวเหมือนกันเลยหน้านี้หน้านี้โอ้ขึ้นมาอย่างไรร้องเพลงเป็นเหรอ
ร้องเพลงไม่เป็นแต่หนูมาเป็น announcer
อ๋อ
เผื่อว่าอาจารย์ พันธุรัตน์โชว์เขาขาดพิธีกรพี่ก้าวป่วยวิลลี่ตายอะไรอย่างเงี้ยหนุ่งหนิงจะไปทำหน้าที่แทน
เหรอ อ๋อคิดไว้อย่างนั้นเลย
ค่ะ
กลัวคุณจะตายก่อนนะสิด็อกเตอร์ เนี่ยแกมีทุกโรคเลยนะ
ค่ะ
โรคความดันเบาหวานมีอะไรอีกอะไรไขมัน ไปที่อื่นหมดแล้วตอนนี้
ไปที่อื่นหมดค่ะ
ครับเมื่อสมัยก่อนที่รู้จักกับผมเมื่อ50 ปีที่แล้ว
มันไม่ถึงที่หนูอยู่ในวงการ30 ปีนี่เอง
ตอนรู้จักกันใหม่ๆหุ่นอย่างนี้เลยครับ
ยังไงคะ
นี่นี่นี่ดูมือผมหุ่นนี่นี่ นี่ฮะเพียวนะนี่ฮะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง อ่ะนี่อะไรคะเนี่ย นี่อะไรคะ
คุณคิดมากนะ
อะไรคะ
นี่ว่าตรงเนี้ย
สะดือ
ค่ะ
นิ้ว โอ้
นิ้ว
เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้เป็นไงเดี๋ยวนี้เป็นไง
อย่าให้พูดเลยมากันทั้งหมดเลยรวมกันแล้วมัดพุ่งเข้าใส่มันได้ <laughs> เอาไปแล้ว
อ่ะ ให้น้องจอยหนึ่งบทเพลงเพราะว่าวันนี้ศิลปินของเรามากมายยังไม่ได้ขึ้นอีกหลายคน
เดี๋ยวเปียกนารายณ์ทองมานี่ก่อน
อะไรคะพี่ดักกี้
มานี่ก่อน
เพลงคู่เหรอ
คือผมจะประกาศให้รู้ในงานไหว้ครูวันนี้ บ้านของสัญญาพรนารายณ์ แล้วก็ แฟนคุณจันทราเขานะครับนักร้องตลก คนไหนก็แล้วแต่ ถ้ามาทะเลาะกันในงานถ้าผมอยู่ด้วยนะ ผมไม่เอาไว้
ค่ะ
จะทำยังไงครับ ไม่เอาไว้หมายความว่า
ก็ลองดูสิ ลองดูก็ได้
ที่มาไว้จะเอาทำก็เป็นเมียหรือเป็นผัว
ไม่ใช่ผมอัดไม่เลี้ยงเลย
ค่ะ
เดี๋ยวประกาศให้พี่ดักกี้ทราบอีกนิดนึงแล้วพี่
ค่ะ
อันนี้คนที่ผมนับถือมากเมื่อกี้ไม่ได้รับส่งกันที่สัมพันธ์ปีหน้าผมจะแต่งกันแล้วคนเนี้ย
ฮะ
เฮ้ยทำไมไปสะดุ้งอ่ะ
พี่ไหวเหรอ
ขาดแหวนค่ะเบอร์50ค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณแดนจาก
แหวนเบอร์ 50
ค่ะ ขอบคุณแดนจากดาวน้อยซุปเปอร์โชว์ของเราด้วยนะคะ แล้วเรามาฟังสักบทหนึ่งบทเพลงนะคะ น้องจอย เพราะว่าศิลปินมากมาย
เพลงอะไรคะ
เอา พกเมียดีกว่า
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแบกมาแค่เนี้ยพกเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาแล้วพกเอามา
ขอบคุณเจนีกับแม่หญิงรวยค่ะ
ไปไหนเป็นโสด
ขอบคุณมากค่ะ
หน้าเป็นหน้าโบ หล่อจังและหน้าหนังยังสดแม่ถ้ามีรีโมทจะกดเอามาคนเดียวเสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกมาด้วย พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยพกเมียมาด้วยเมื่อกี้ใครบอกอยากร้องเพลงคู่นะ หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คอเคลียอยากจะเป็นไม้ดี
ขอบคุณน้องเบียร์จ้า
จะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นละเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่นะถ้าเมียไม่มีจะกลับตีตราเสียดายเงินดอง
ไม่น่าพกเมียมา
ขอบคุณค่ะ พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยครั้งที่เราเสียไปละวงไง
เนี่ยแม่มาแค่เนี้ยพกเมียมาด้วย
ครั้งที่เราถอดแหวนให้วงหนึ่งยังเก็บไว้อยู่เลย อันนี้ขออีกได้ไหม
รออย่างนี้
อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนถ้าใครทำหล่นละสิจอยแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่นะถ้าเมียไม่มีจะกลับตีตราเสียดายเงินดอง ไม่น่าพกเมียมา
อ้าว
พกเมียมาด้วยเหรอ
ใช่
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาด้วย
แม่มาแค่นี้นะพกเมียมาด้วย มีเพลงคู่เหรอคะ อ๋อ ขอเชิญเลยค่ะคุณพี่ขาเพลงคู่อีกหนึ่งบทเพลงบอกอาจารย์ได้เลยค่ะ ชื่อเพลง
วันนี้จะเสียแหวนวงไหนคะ วันนั้นไป <laughs> ที่บ้านหนูก็ถอดแหวนให้เลยนะ
อย่าเพิ่งลงนะช่วยเป็น
เอาไม่ลง
balance ให้ก่อน
มา
ครับ
ขอบคุณค่ะ